สวัสดีครับกราบสวัสดี พี่ๆสมาชิก เอฟ ซี ร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่าน นะครับ อี พี นี้ครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการรีวิวสินค้าเครื่องเสียงกลางแจ้ง ที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ อี พี นี้ผมจะพามาชมในส่วนของตู้ซับเบสนะครับเป็นคลิปช่วงเช้าๆนะครับ เป็นคลิปเช้าประจำวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองเดือน ธันวาคมนะครับผม อี พี นี้ มีสินค้าเข้ามาใหม่นะครับเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับตัวนี้ตู้ซับเบสเทอร์โบนะครับมาแล้วนะครับสำหรับแบรนด์ร้านนะครับ มีมาประมาณสิบกว่าใบนะครับสำหรับเซตนี้ชุดนี้นะครับรอบนี้นะครับผม เป็นสูตรเทอร์โบแบรนด์ร้านนะครับ พี เอ็น Audio นะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกนะครับท่านไหนที่ยังมองหามีลูกค้าเข้ามาถามมา สองถึงสาม ท่านนะครับ ไม่ได้นะครับมาร้านแล้วไม่ได้นะครับ มาแล้วนะครับเข้ามาแล้วนะครับสำหรับตู้เซตนี้เป็น ตู้ซับเบสสิบแปดนิ้วตะแกรงฉีกนะครับตะแกรงฉีก หูจับจะเป็นซ้อไม้นะครับเหมือนเดิมนะครับ <coughs> ขอบเหล็กนะครับผมขอบเหล็กไม้อัดยี่สิบมิลแท้นะครับ ท่านไหนที่ยังมองหาอยู่นะครับตู้ซับเบสเทอร์โบแบรนด์ร้านนะครับ ความกว้างนะครับ กว้างก็จะอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดนะครับห้าสิบเจ็ดสูงแปดสิบลึกแปดสิบนะครับสำหรับตัวความกว้างนะครับของขนาดตู้นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับใบละ สองพันหกร้อย บาทไม่รวมสเปคข้อหลังนะครับใบละ สองพันหกร้อย บาทนะครับผมบวกสเปคข้อหลังก็หนึ่งร้อยบาทเป็น สองพันเจ็ดร้อย นะครับท่านที่ยังมองหาอยู่นะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรด้านล่างเลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับและก็ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับคลิปช่วงเช้าๆมีตัวไหนเข้ามาใหม่ผมก็จะอัปเดตให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับใส่ดอกด้านหลังนะครับสำหรับตัวนี้ เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับใส่ดอกด้านหลังนะครับเป็นตู้ แบรนด์ร้านนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ พี เอ็ม นะครับ เอ็ม พี นะครับขออภัย เอ็ม พี ก็ยังอยู่นะครับ เอ็ม พี ก็จะขนาดก็จะเล็กลงมาหน่อยนะครับเป็นกว้างห้าสิบสี่สูงเจ็ดสิบสองลึกแปดสิบนะครับสำหรับตัว เอ็ม พี Power นะครับช่างจอมทางจังหวัดขอนแก่นนะครับมีจำหน่ายครับที่ร้านพิเนตรนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับเป็นตู้ เล็กแต่น้ำเสียงนี้สุดยอดนะครับสำหรับแบรนด์ พี เอ็น เอ็ม พี Audio นะครับสนใจก็ inbox หรือว่าโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตู้แขวนนะครับตู้แขวนเป็นหนึ่งคูณหนึ่งครับชุดพร้อมชุดแขวนนะครับชุดสลักบาร์แขวนนะครับตัวนี้สี่ใบจะอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับต่อใบนะครับราคาต่อใบจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหาตู้ อ่าหนึ่งคูณหนึ่ง สิบสองนิ้วนะครับเซตราคาถูกๆแวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับที่ร้านพิเนตนะครับเป็นตู้แบรนด์ร้านนะครับสำหรับเซตนี้นะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ mix นะครับ mix อนาล็อกนะครับผม mix อนาล็อกก็จะมีหลายรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ power amp นะครับ power amp รุ่นเก่าๆก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็น Tekna นะครับ Engineer เค ศูนย์จุดเจ็ด นะครับสำหรับตัวนี้ใช้งานปกติ ทุกแท่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Tekna นะครับ Tekna เป็นตัว สองพัน อาร์ เอ็ม เอส นะครับ พี เอ สองพัน อาร์ เอ็ม เอส นะครับผมมีอยู่หนึ่งแท่นนะครับสำหรับ Tekna นะครับ แล้วก็จะเป็น Wattson Sound นะครับตัวนี้ก็ ปกติใช้งานนะครับตัวนี้ครับสิบแปดข้างละสองได้นะครับสนใจแวะเข้ามาเลือกชมได้ครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ digital mixer นะครับ mix เอ็กซ์ แอร์ เอ็กซ์ แอร์ สิบแปด นะครับสำหรับตัวนี้ เอ็กซ์ แอร์ สิบแปด อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับใช้งานปกตินะครับท่านไหนที่ยังมองหา mix ดิจิตอลเอาไว้ใช้งานสอบถามเข้ามาได้ครับไม่เป็น Power Amp Microtech นะครับตัวนี้ผมได้รีวิวทุกๆวันอยู่แล้วนะครับสำหรับตัว Microtech ครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว เอ็ม ที แปดร้อยนะครับ เอ็ม ที สี่พันแปดร้อย นะครับตัวล่างฝั่งนี้ก็จะเป็น เอ็ม ที สี่พันสี่ร้อย นะครับผมไม่เป็นในส่วนของ Power Amp Martin นะครับ Martin มีอยู่สองรุ่นนะครับขายดีมากนะครับสำหรับ Martin เมื่อวานก็ออกไป สองถึงสาม แท่นนะครับสำหรับตัว Martin หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับตัวนี้ส่วนชุดสองคูณสองสบายๆนะครับตัว หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ อ่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับตัว เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับตัวนี้ตัวโชว์ก็ผมขายไปแล้วนะครับ จะเหลือตัวแต่ตัว เดี๋ยวเอาออกมาโชว์อีกตัวหนึ่งนะครับช่วงเช้าๆนะครับแล้วก็จะเป็น เอ็ม เอ็กซ์ สองหมื่น นะครับตัวนี้ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้ครับไม่เป็นในส่วนของ Power Amp มือสองนะครับหลายรุ่นหลายยี่ห้อครับหลายรุ่นหลายยี่ห้อครับ สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ อี พี นี้คลิปช่วงเช้าๆนะครับมีสินค้าเข้ามาใหม่ผมก็จะอัปเดตทุกๆวันทุกเช้าครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ